สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน เพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านสดๆร้อนๆเลยครับท่านคือ พนักงานผมที่ไปทำงานครับเขาเก็บมาได้เหมือนกันนะครับท่านเหรียญนี้ครับท่านก็โอเคอยู่นะครับว่าก็สวยงามเหมือนกันนะครับเรามาดูครับว่าจะเป็นปีพศอะไรนะครับท่านจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับท่านนี่ครับ ประเทศไทยอักษรบิวพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบแปดครับท่าน สองห้าห้าแปดนะครับเหรียญชัดเจนนะครับท่านสองห้าห้าแปดนะครับเนี่ย เรามาดูครับว่าปีสองห้าห้าแปดนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับท่านสำหรับพระเซียนใหญ่ปีพศนี้นะครับท่าน สองห้าห้าแปดนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดล้านเหรียญผลิตพอดีครับท่าน เก้าสิบเอ็ดล้านเหรียญเลยนะครับท่านโอ้โหเยอะครับผลิตใหม่ครับ แค่ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเองครับสิบกว่าปีแล้วครับตอนที่พอผมมานี่ครับ ในระดับบัญชีนั้นก็อยู่ที่เหรียญละสี่สิบบาทครับท่าน สี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้ตกอยู่ที่เหรียญละ สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ